สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบกับผมอีกครั้งใน Xdoc กับ xdoc Channel นะฮะวันนี้ผมเปิดตัวมาด้วย cutscene สุดอลังการของ Garena ROV นะครับสุดยอดแล้วก็สวยงามจริงๆฮะมาเดี๋ยวคราวนี้ครับเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับเช่นเคยวันนี้ผมก็จะเอาฮีโร่จาก Garena ROV เนี่ยมารีวิวเรื่องราวความเป็นมารวมถึง skill และ ultimate ของเขาด้วยนะฮะตัวที่ผมเลือกคือตัวนี้เลยครับทะแดน
お初にお目にかかる。
ว้าว Airi นั่นนะครับ
よろしく頼む。
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับตัวโอ้ สุดยอดจริงๆนะครับมาเรามาดูที่ตำแหน่งของ Airi นะครับ Airi เนี่ยก็พูดภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตำแหน่งของเขาเป็น Fighter slash Assassin มีความพิเศษตรงไหนคือตัวนี้เนี่ย 2 in 1 เลยนะครับจุดเด่นของเขานะครับว่องไวสไตล์ Assassin แล้วก็มีฟาร์มได้ดีนะครับสไตล์ Fighter ใครเล่นตัวนี้นะครับซื้อ1แถม1กันเลยทีเดียวมาเดี๋ยวเรามาดูที่มาตรวัดต่างๆของเธอกันนะฮะพลังชีวิตของเธอเนี่ยก็ประมาณ 20-30% นะครับแล้วก็พลังโจมตี 100% เต็มหลอดนะจ๊ะแล้วก็ Effect Skill นะประมาณ 30-40% นะความยากในการเล่นเนี่ยประมาณ 8-90% กันเลยทีเดียวอุ้ย ตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆมากๆมากๆนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเธอเนี่ย จะมีความน่าสนใจในเรื่องราวประวัติความเป็นมายังไงบ้างนะฮะไม่ต้องรอช้าครับไปกันเลยครับ Oriential Dragons คือกลุ่มลึกลับที่คอยรักษาความสงบโดยอาศัยพลังของมังกรโบราณ ในฐานะผู้นำนินจารุ่นใหม่ Airi ไม่ได้สืบทอดเพียงฉายาโจนินแต่ด้วยความสามารถของเธอยังได้รับการยอมรับจากมังกรโบราณและยังมี Dragon Mask อันทรงพลังอีกด้วย เมื่อกลางคืนมาถึงกลุ่มนินจาที่นำโดย Airi ได้มุ่งหน้าไปช่วย Temple of Light จากกองทัพแห่งความมืดด้วยสุดยอดทักษะของ Airi สามารถหลบการโจมตีจากเวทมนต์ดำได้ง่ายๆพวกฟอร์เรนนับพันทรุดลงกองแทบเท้าเธอ เธอเป็นดั่งใบมีดที่พุ่งเข้าหามาลอชผู้นำกองทัพปีศาจ ทิ้งร่างโชกเลือดที่เธอฟาดฟันเป็นทางทอดยาว แต่ Airi ก็ได้รับบาดเจ็บหนักเช่นกัน เมื่อเธอเข้าถึงตัวของมาลอชได้ เขาจึงล้างแค้น Airi ที่จัดการสมุนของเขาด้วยการมอบบาดแผลฉกรรจ์ให้ Airi เสียเลือดไปมาก ทำให้เธอได้รู้ว่าเธอจะไม่มีทางชนะการต่อสู้ที่ยืดเยื้อได้ เธอจึงใช้พลังเฮือกสุดท้ายชูดาบขึ้นและฟาดลงใส่มาลอช
この戦に命をかける。
พลังวิญญาณมังกรที่ถูกปลดปล่อยออกมานั้นรุนแรงมากจนมาลอชทำอะไรไม่ได้ นอกจากใช้ปีกของเขาป้องกันการโจมตีของ Airi และปีกคู่นั้นก็ถูกบดขยี้ลง พลังจากดาบของ Airi ทำลายความสามารถในการต่อสู้ของผู้นำทัพไร้เทียมทานอย่างสิ้นเชิง มาลอชต้องหลบหนีกลับไปเพื่อฟื้นฟูพลัง และปล่อยให้กองทัพปีศาจต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ ความมุ่งมั่นของ Airi ที่แสดงให้ทุกคนได้เห็นในการต่อสู้ครั้งนี้ทำให้ทุกคนเคารพเธอ แม้แต่ปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุด ก็ไม่อาจจะต่อกรกับเธอได้ โว้วนะครับ เป็นฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับ ประวัติแบบว่าสุดยอดจริงๆ เป็น นินจาโจนินนะฮะ ว้าว เป็นผู้นำยุคใหม่ที่ปล่อยมังกรได้ด้วย เฮ้ยดีอ่ะ คือแบบโปรไฟล์เลือดหรูอลังการดาวล้านดวงมากๆนะฮะตัวนี้ ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่า skill แล้วก็ ulti ของเธอเนี่ยจะน่าสนใจเหมือนเรื่องราวหรือเปล่าเนี่ยฮะมาเริ่มกันที่ ulti ของเธอครับตัวนี้ครับ ริวโนอิคารินะเป็นสายกายภาพควบคุมเนี่ย cooldown 40 วิไม่ใช้ mana นะครับ Airi จะกระโดดขึ้นไปบนอากาศพร้อมกับเรียกมังกรออกมาโจมตี my god สร้างความเสียหายทางกายภาพ 250 นะครับ แล้วก็ลดความเร็วจากนั้นสร้างความเสียหายซ้ำอีกครั้ง พร้อมกับ stun ศัตรูนะครับ การโจมตีแต่ละครั้งจะเพิ่มเกราะ 250 หน่วย ขณะที่ใช้ skill จะไม่ติดสถานะนะฮะ แล้วก็ความเร็วจะเพิ่มขึ้น 100%สุดยอดจริงๆนะครับ เป็นเวลา 2.5 วินะครับ ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น 30%เป็นเวลา 5 วิ โอ้โห ulti อันนี้สุดยอดจริงๆ คือไม่ใช้ mana นะฮะ แล้วสามารถโจมตีซ้ำได้อีก ว้า stun ได้ด้วย มาทีนี้เรามาดู skill อันแรกของเธอกันนะฮะ Swift Shadow นะครับ เป็นสายกายภาพนะครับ cooldown 8 วิไม่ใช่ mana อีกแล้วนะครับ สไตล์ Assassin นะฮะ Airi จะพุ่งเข้าไปโจมตีจุดที่กำหนดนะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ 100 นะฮะ แล้วก็ไอ้บวก 95 นี่อาจจะเป็น critical นะประมาณนี้ โดย skill นี้สามารถใช้ได้ต่อเนื่อง 3 ครั้งก่อนที่จะ cooldown โอ้ยมาเพื่อฆ่าจริงๆเลยนะครับ ตัว Airi ใช้ได้ถึง 3 ครั้งเลยเดียวมา เดี๋ยวเรามาดู skill อันที่ 2 นะครับ Dragon Shuriken นะครับ เป็นสายกายภาพควบคุมนะครับ cooldown 8 วิไม่ใช่ mana นะครับ Airi จะปาดาวกระจายใส่เหล่าศัตรูเบื้องหน้านะครับ สร้างความเสียหายทางกายภาพ 180 บวก 159 ก็คืออาจจะเป็นแบบ critical นะครับ โอ้โหครับแต่ละท่าของเธอนะครับ สุดยอดนะครับ มาเรามาดู skill ติดตัวนะครับ Dragon Blade นะครับ การโจมตีแต่ละครั้งจะลด cooldown skill Dragon Shuriken 1 วินาที โอ้ย สุดๆอะตัวนี้ ใครเล่นเทพนี่สุดๆจริงๆ มา เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันใหม่ของ Garena RoV นะครับ เอาจะมี trick นะครับ trick ของ Airi นะครับ พยายามใช้ skill Dragon Shuriken นะครับของ Airi เพื่อก่อกวนและสร้างความเสียหายให้กับศัตรูอย่างต่อเนื่องนะครับ ควรใช้ skill Swift Shadow เพื่อพุ่งเข้าไปก่อนที่จะใช้ skill ulti นั่นเองครับ Ryu no Ikari เพื่อความรวดเร็วและไม่ควรใช้ skill ulti นะครับใกล้กับฝ่ายแท้งมากเกินไป โอ้ย อันนี้เป็นข้อดีของ Garena RoV อัปเดตใหม่นะครับ คือเขาจะแบบมี trick ให้เรานะว่าเราควรจะเล่นอย่างไรครับ โอ้โหกล่าวโดยสรุปนะครับ ตัวนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆครับ Airi นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะไม่มีฮีโร่ตัวไหนที่ว่ามีตำแหน่งทำได้ 2 ตัวอย่างเงี้ย แต่ว่าตำแหน่ง fighter เนี่ยเหมือน แซนิสเนี่ยอาจจะแบบว่ามีตำแหน่งไม่ชัดเจนนอกจาก kill ศัตรูใช่ไหมฮะ คือตำแหน่งคนอื่นเนี่ยจะชัดเจนเช่น tank เช่น carry อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีหน้าที่ที่ชัดเจนไป แต่ว่าตัว fighter เนี่ยแบบ กลางๆอ่ะ <laughs> ก็เน้นฟาร์มไปนะฮะหลังจากนั้นครับก็จะมีตัว Airi ตัวนี้ครับที่สามารถเป็นทั้ง fighter assassin นะครับมีข้อดีอยู่ทั้ง 2 ตัวอยู่เลยนะครับ fighter เก่งฟาร์ม assassin เก่งว่องไวตัวนี้ได้ครบครับ เท่าที่ผมเคยเจอ Airi มาเนี่ย ถ้าคนที่เล่นเทพอ่ะเก่งมากจริงๆ คือช่วยทีมได้เยอะเหมือนแบบว่าเราเป็น carry หรือเป็นสายแทงนี้ใช่ไหมฮะมี Airi เหมือนเราล่อศัตรูเนี่ยศัตรูมาตกคนเดียวใช่ไหม1ต่อ1หรือว่า2ต่อ1มี Airi มาช่วยตลบหลังเนี่ยทำให้แบบว่าเราก็สามารถ kill ศัตรูหรือช่วย Airi kill ศัตรูได้นะครับกลยุทธ์การเล่นเนี่ยอาจจะแบบว่า ไม่ชัดเจนมากเพราะว่าเล่นได้หลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็น fighter ประจันบานเป็น assassin ได้อีกรอบค่าดูที่พลังชีวิตของเขาเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนะครับ ต้องระวังให้ดีนะ ถ้าสมมติ ไปซุ่มโจมตีเขาแล้วโดนแบบว่าดักซุ่มโจมตีกลับเนี่ย <laughs> จะแบบ สิ้นชีพไปได้นะจ๊ะนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ คือไปฝึกกันดีๆ ตัวนี้เนี่ยลูกเล่นเยอะมากเล่นเทพมากนะครับ เป็นตัวละครที่ดีตัวหนึ่งเลย โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไปที่เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะว่าผมจะเอาตัวไหนมารีวิวกันต่อ ถ้าสมมติใครอยากดูตัวไหนหรืออยากดูเกมไหนนะให้ผมรีวิวคอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้นะฮะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ